ป่าตองเมืองตากอากาศในฝันของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก มีชายหาดรูปพระจันทร์เสี้ยวยาวกว่า 3 กิโลเมตร เป็นเสมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดให้ทุกท่านได้แวะมาสัมผัสให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต นอกจากความเป็นเมืองตากอากาศที่สวยงามแล้ว ป่าตองยังเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม ที่ผสมผสานระหว่างวิถีชาวบ้านที่มีมาอย่างยาวนาน และวิถีแห่งการท่องเที่ยวระดับโลกเอาไว้ได้อย่างลงตัว ความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่ผสมผสานวิถีชีวิตของคนป่าตองได้อย่างลงตัวนั้น มีเทศบาลเมืองป่าตองเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านต่างๆ ภายใต้การบริหารงานของนางลลิตามณีศรี นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง รวมทั้งบุคลากรข้าราชการ พนักงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพ พร้อมร่วมกับภาคประชาชน นำพาเมืองป่าตอง สู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก
เทศบาลเมืองป่าตอง ภายใต้การบริหารงานของดิฉัน มีนโยบายการพัฒนาเมืองที่มุ่งสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทันสมัย สะอาด สวยงาม ปลอดภัย อย่างยั่งยืน เราจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะช่วยสนับสนุนและแก้ไขปัญหาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ได้ทุกมิติ และจะนำพาปัญหาทุกปัญหามาเป็นนโยบายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ให้ทุกภาคส่วนในพื้นที่ของเทศบาลเมืองป่าตอง ก้าวเดินไปด้วยกันอย่างยั่งยืน ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองป่าตอง เป็นฟันเฟืองสำคัญ ที่จะช่วยนำพานโยบายและความต้องการจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน มาสานต่อให้เกิดเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างป่าตองให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างจริงจัง
เทศบาลเมืองป่าตองมีพื้นที่ทั้งหมด 16.4 ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ในอำเภอกะทู้ เคยเป็นส่วนหนึ่งของเขตสุขาภิบาลกะทู้ และได้รับการยกฐานะจากท้องถิ่นตำบลป่าตอง จัดตั้งเป็นสุขาภิบาลป่าตอง และยกฐานะขึ้นเป็นเทศบาลเมืองป่าตอง ในปีพุทธศักราช 2545 เป็นต้นมา มีประชากร 19,782 คน มีครัวเรือน 4,684 ครัวเรือน มีชุมชน 7 ชุมชน แบ่งเป็น 3 เขตการเลือกตั้ง และมีสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมด 18 คน โดยได้กำหนดนโยบายในการพัฒนาเมืองป่าตอง มุ่งสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทันสมัย สะอาดสวยงามปลอดภัยอย่างยั่งยืน เพื่อสร้างป่าตองให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งหมด 6 ด้านประกอบด้วย ด้านที่ 1 การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มุ่งพัฒนาระบบการจัดการขยะมูลฝอยให้มีประสิทธิภาพและทั่วถึง ลดปัญหาขยะตกค้าง รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการคัดแยกขยะ เสริมสร้างชุมชนต้นแบบการจัดการขยะ เพื่อนำขยะบางส่วนที่สามารถใช้ประโยชน์นำไปทำปุ๋ย ทำสาร EM เป็นการลดปริมาณขยะในเขตเทศบาลเมืองป่าตองอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 2 การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานให้มีมาตรฐาน ทั้งไฟฟ้า ถนน ทางเท้า ให้มีความสวยงามได้มาตรฐาน เหมาะสมกับการเป็นเมืองท่องเที่ยว ก่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พร้อมบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทุกภาคส่วน ในการจัดระบบการจราจรให้มีประสิทธิภาพ รองรับการเจริญเติบโตของเมืองในอนาคต ด้านที่ 3 การพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสังคม มุ่งส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดสวัสดิการสังคมให้กับประชาชนทุกช่วงวัยในทุกมิติ ส่งเสริมให้มีบริการสาธารณสุขอย่างทั่วถึงในทุกชุมชน และสร้างการมีส่วนร่วมในการจัดการสุขภาพของชุมชนอย่างเข้มแข็ง ยั่งยืน ด้านที่ 4 การพัฒนาด้านการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม และกีฬา โดยการยกระดับการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองป่าตอง ให้สอดคล้องกับบริบทของการเป็นเมืองท่องเที่ยว เลือกใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพิ่มขีดความสามารถให้เยาวชน โดยสอดแทรกการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีเก่าแก่ที่ดีงามให้คงอยู่สืบไป ด้านที่ 5 การพัฒนาด้านการท่องเที่ยว ด้วยการยกระดับการท่องเที่ยวในพื้นที่ให้มีความหลากหลาย และสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง ด้วยการสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ และการพัฒนาพื้นที่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของป่าตอง รวมทั้งส่งเสริมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว หรือ Sport Tourism Destination ด้วยการผลักดันให้ป่าตอง เป็นเมืองจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา และเป็นศูนย์กลางการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ที่สำคัญสนับสนุนกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้เกิดขึ้นตลอดทั้งปี ด้านที่ 6 การพัฒนาด้านการบริหารจัดการ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ชุมชน องค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการบริหารและการพัฒนาเมืองร่วมกันอย่างยั่งยืน ด้วยการรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ พร้อมทั้งนำบริการด้านต่างๆ ไปอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง พัฒนาเมืองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตด้วยความปลอดภัย ทันสมัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
ค่ะ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือ 6 ยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะนำพาเมืองป่าตองสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทันสมัย สะอาด สวยงาม ปลอดภัยอย่างยั่งยืน เราพร้อมที่จะขับเคลื่อนเมืองที่เปรียบเสมือนห้องรับแขกของจังหวัดภูเก็ต ด้วยนโยบายที่สอดคล้องกับบริบทของเมืองท่องเที่ยวระดับโลก โดยที่ยังให้ความสำคัญกับวิถีชีวิตดั้งเดิมที่สืบสานกันมาอย่างยาวนาน รับฟังเสียงจากทุกภาคส่วน เพื่อร่วมกันสร้างป่าตองให้เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก ที่ชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างยั่งยืน